ท่านผู้ชมครับความสำเร็จที่เริ่มต้นด้วยยอดธุรกิจ 96,000 กว่า PV เนี่ยนะครับเป็นความสำเร็จในขั้นที่ 1 และ
ค่ะ
เราได้เป็น Gold Star สมใจอยากของเราแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่หลังจากความคิดที่ต้องการรายได้เพียงแค่เดือนละ 5,000
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าเดือนแรกที่ตั้งใจทำได้มา 9,000 กว่าตอนนี้ความคิดเริ่มเปลี่ยนหรือยังครับ
ค่ะ เริ่มเปลี่ยนแล้วเพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันได้จริงๆค่ะอาจารย์
ครับ
ก็เลยพอขึ้นตำแหน่ง Gold Star ค่ะดิฉันก็พาตัวเองนะคะเข้าไปพัฒนาเรียนรู้ในวันทุกๆวันพฤหัสค่ะ
ครับ
ที่ศูนย์สุราษฎร์ธานีค่ะก็ได้ไปฟังแนวคิดวิสัยทัศน์
อืม
ทางธุรกิจจากเรือเอกสุรินทร์ค่ะทำให้ดิฉันเริ่มเข้าใจธุรกิจนี้มากขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
ครับ ครับครับ
มากขึ้นมากขึ้นกว่าเดิม
ครับ
ค่ะ
แล้วเป้าหมายเปลี่ยนไปเป็นยังไงบ้างฮะ
เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนจากที่ว่าตัวเองเห็นรายได้
จะเป็นโกจะเอา 5,000
จะ ค่ะเป้าหมายก็เริ่มเปลี่ยนเห็นคนอื่นที่เขาทำเขาประสบความสำเร็จ
ครับ
ได้ไปท่องเที่ยวต่างประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นอาชีพแม่ค้าก็ได้ไป
ครับ
ค้าขายก็ได้ไปนะคะชาวสวนยางก็ได้ไปเจ้าของกิจการก็ได้ไป
ครับ
ข้าราชการก็ได้ไปดิฉันก็เลยมองว่า
อืม
สิ่งที่ดิฉันกำลังขาดหายไปอยู่ในชีวิตก็คือรางวัลชีวิตท่องเที่ยวต่างประเทศค่ะ
ครับ
ค่ะกลับมาค้นหาฝันของตัวเองให้เจอค่ะว่าตัวเองต้องการอะไรที่แท้จริงใน Giffarine เพราะ Giffarine ให้มากแต่วันนี้เราต้องเลือกที่จะเอาค่ะ
ครับ
ค่ะดิฉันก็เลือกเลยบอกกับ upline ว่าดิฉันทำ Giffarine ดิฉันอยากไปท่องเที่ยวต่างประเทศทำอย่างไรค่ะ
อ่า เป้าหมายเริ่มโอ้ยคนอื่นเขาก็ทำได้ทำไมเราจะทำไม่ได้ล่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เริ่มมาถามแล้วบอกว่าพี่แล้วถ้าอย่างหนูจะไปเมืองนอกนี่หนูต้องทำไงบ้าง
ค่ะ
แล้วเป็นไงฮะเขาแนะนำ
ค่ะ ก็คำแนะนำก็คือวันนี้นะคะเราต้องพาคนมาเรียนรู้มาเข้าใจมาให้เห็นธุรกิจเหมือนกับเราให้เยอะๆค่ะ
ครับ ครับ มาเรียนรู้มาเข้าใจมาให้เห็นเพราะถ้าเกิดเราไปพูดให้เขาอย่างเดียวเนี่ยโอ้เราไม่สามารถทำให้เขาเห็นได้ทั้งหมดหรอก
ค่ะ ใช่ เขาไม่เห็นภาพค่ะ
อืมครับครับ
เขาเห็นแต่คำพูดเขาได้ยินแต่คำพูดของเราแต่เขาไม่เห็นภาพแต่ถ้าวันนี้ถ้าเราพาเขามาในห้องประชุมค่ะ
ครับ
ห้องประชุมนี้เลยค่ะเราคือทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีพร้อมหมดเลยค่ะนะคะ
ครับ
ไม่ว่าคนที่ประสบความสำเร็จหรือว่าสาธิตผลิตภัณฑ์
ครับ
พูดแผนการตลาดผลิตภัณฑ์หรือการที่สำคัญที่สุดให้เขามารับฟังแนวคิด
ครับ ครับ
วิสัยทัศน์ทางธุรกิจจากคุณสุรินทร์ค่ะ
ครับ
ค่ะตรงนี้แหละสำคัญที่สุดวันนี้คนที่จะทำตัดสินใจทำธุรกิจเครือข่าย Giffarine ได้ ความคิดต้องเปลี่ยนก่อนค่ะอันดับแรก
อืมครับ
ถ้าความคิดไม่เปลี่ยนการกระทำก็ไม่เปลี่ยนค่ะดิฉันเชื่อแบบนั้นค่ะ
ครับแล้วทีนี้หลังจากที่เราเริ่มต้นทำตามคำแนะนำปั๊บความสำเร็จเป็นไปอย่างที่เราตั้งใจไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ความสำเร็จก็ในช่วงแรกๆค่ะ
เราบอกเราอยากไปเมืองนอก เป็นไงเราทำตามแล้ว
ค่ะในช่วงแรกๆก็มีบ้างค่ะก็ในช่วงแรกๆก็คือดิฉันก็เพิ่งปรับ
เราก็มือใหม่อะนะมือใหม่
ค่ะมือใหม่แล้วก็เพิ่งปรับเปลี่ยนมาจากธุรกิจเพาะชำขยายพันธุ์กล้ายาง
อ่า
นะคะแล้วก็มาทำธุรกิจนี้
เออผมถามหน่อยว่าพอมาทำธุรกิจนี้แล้วเนี่ย เพาะพันธุ์กล้ายางยังทำอยู่ไหมฮะ
ทำอยู่ค่ะ
ทำอยู่แล้วคุณสามีเนี่ยพอเขาเห็นเรามาทำธุรกิจนี้แล้วเนี่ยเขาว่ายังไงบ้าง
ก็ไม่ว่าอะไรค่ะเพราะว่าดิฉันก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรก็แล้วแต่ดิฉันต้องปรึกษาสามีตลอดเวลา
อ๋อ ครับ
ว่าวันนี้ถ้าดิฉันจะทำแบบนี้และธุรกิจกิฟฟารีนเป็นแบบนี้แบบนี้สามารถตอบสนองเราแบบนี้แล้วก็ชีวิตเราก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ครับ
เพียงแต่เราแยกการทำเท่านั้นบริหารเวลา
ครับ
บางครั้งดิฉันก็แต่งหน้าแต่งตัวเสร็จแล้วดิฉันไปทำธุรกิจเครือข่ายข้างๆบ้านนะคะแล้วก็มีก็ลูกค้ามาซื้อต้นยางนะคะแล้วก็มีลูกจ้างนะคนนานก็โทรมาบอกว่า
ครับ ครับ อืม
วันนี้มีคนมาซื้อต้นยางนะเจ๊ดิฉันก็ขี่รถมาค่ะ
อ่า
มาถึงปั๊บบางครั้งเขาก็ ชมว่าดิฉันสวย
อ่า
น้องใช้แป้งอะไรใช้อะไรเห็นหน้าสวยขนาดอยู่กลางแดดดิฉันยังได้ลูกค้าอีกค่ะ
ครับ อ่า
<laughs> ทีนี้ทำให้ดิฉันได้ทั้งขายต้นยางทำให้ดิฉันได้ทั้งการ
<laughs> ครับ ทำกิฟฟารีนด้วย
ธุรกิจค่ะกิฟฟารีนค่ะ
ครับ พูดง่ายๆก็คือไม่น่าเชื่อแต่ก็ต้องเชื่อว่า
ค่ะ
Giffarine เนี่ยสามารถส่งเสริมกิจการเดิมของเราหรือทำควบคู่กับกิจการเดิมของเราได้อย่างสบายๆ
ดีมากเลยค่ะอาจารย์
ขนาดเพาะพันธุ์กล้ายางคนยังมาถามว่าหน้าทาแป้งอะไร
ค่ะ
ธุรกิจกล้ายางก็ไม่ได้หายธุรกิจ
ค่ะ
Giffarine ก็แถมยังเติบโตอีกสามีสนับสนุนเต็มที่เลยสิฮะ
เต็มที่เลยค่ะ
ครับ
แล้วดีมากเลยค่ะอาจารย์เวลาดิฉันนะคะมีทีมงานมานะคะห้องประชุมแล้วเขาสนใจอยากทำธุรกิจดิฉันก็ไปภาคสนามกับเขาไปในหมู่บ้านของเขาที่เขานัดคนไว้ไปถึงดิฉันก็แนะนำตัวเองค่ะ
ครับ ครับ
ดิฉันนะคะอยู่ที่บ้านซ่องอยู่ที่เวียงสะนะคะดิฉันทำธุรกิจเพาะชำขยายพันธุ์กล้ายางและวันนี้นะคะดิฉันได้เข้ามาสู่ธุรกิจเครือข่าย
อ่า
Giffarine ค่ะนะคะและใช้สินค้า
ครับ
Giffarine เป็นแบบนี้นะคะใช้แล้วได้ประกันได้ปันผลอะไรแบบนี้ทำให้ดิฉันได้ลูกค้า
ทั้ง Giffarine ด้วยทั้งกล้ายางด้วย
ค่ะแล้วก็กล้ายางด้วยค่ะ
อ๋อ
เวลาช่วงที่ฝนตกมากๆค่ะอาจารย์
ครับ
จะมีลูกค้านะคะโทรมาหาดิฉันเรื่องต้นยางมากเลยค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะเรื่องกล้ายางราคาเท่าไหร่นะคะมีบ้างไหมถ้าเรื่องแบบนี้ดิฉันบอกว่าดิฉันโอนสายให้คุยกับแฟนของดิฉันนะ
อ่า อ่า
ถ้าเรื่องธุรกิจดิฉันรับเองค่ะ
ครับ
ค่ะ
และทีนี้คุณสามีเนี่ยเขาช่วยเราในการทำธุรกิจ Giffarine ยังไงบ้างฮะตอนนี้
ก็คุณสามีก็ช่วยในเรื่องของการที่ว่า อยู่เบื้องหลังความสำเร็จมากกว่าค่ะช่วยในการดูลูกค่ะเพราะดิฉันมีลูกสองคนค่ะ
ครับให้กำลังใจ ครับ ครับ
ช่วยในการดูลูกรับส่งลูกค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการที่ว่าแบ่งเบาภาระต่างๆค่ะในบ้านบ้างอะไรแบบนี้แล้วก็ในยามที่ดิฉันพบเจอปัญหาท่านก็ให้กำลังใจดิฉัน
แบ่งเบาภาระ ครับ อ๋อเรียกว่าเป็นเพื่อนคู่คิดเป็นคู่ชีวิตที่
ค่ะ ค่ะ
พูดภาษาเดียวกัน
ค่ะ
ให้กำลังใจสนับสนุนเต็มที่แบ่งงานกันทำอ่ะแบ่งงานกันทำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
เพราะดิฉันก็ ถือว่าดิฉันขอบคุณเขามากค่ะที่เขายอมรับในความคิดของดิฉันค่ะ
ก็ต้อง ครับ ต้องเรียนท่านผู้ชมนะครับว่าพอสามีภรรยาเนี่ยทันทีที่เราปรึกษาและใช้เหตุผลนะครับตัดสินใจทำอะไรร่วมกันและเป็นกำลังใจให้กันและกันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะทำให้ไม่ว่าจะธุรกิจหรือกิจการอะไรก็ตามเนี่ยจะไปได้ดีเพราะว่าเราไม่ต้องมาพะวงว่าแฟนเราจะไม่เห็นด้วยแฟนเราจะไม่ชอบเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาก็มองแล้วว่าทุกอย่างถ้าทำได้ดีมันก็ส่งผลดีต่อครอบครัวใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้พอเราก็เริ่มต้นทำควบคู่กันกับงานประจำจากยอดเดิมที่เราเคยทำได้ 90,000 กว่าในครั้งแรกแล้วเรามาลุยวางแผนการทำงานจะไปต่างประเทศผลงานเป็นไงฮะเข้าเป้าไหมผลงานที่เราวางไว้
ค่ะ เข้า เข้าเป้าดีมากเลยค่ะอาจารย์
ครับเล่าให้ฟังหน่อย
ในตอนแรกในตอนแรกนะคะดิฉันน่ะขึ้นตำแหน่ง Gold Star พอเดือนที่ 2ยอดแสนกว่าทำให้ดิฉันขึ้นตำแหน่ง
ครับ
Mercury โดยที่
เดือนแรก 90,000 กว่าเดือนที่ 200,000 กว่า
ค่ะโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวว่าตัวเองไปเป็น
ครับ
Mercury แล้วค่ะนะคะไม่รู้ตัวก็เลยการแข่งขันต่างๆดิฉันไม่ได้แข่งขัน Gold Star
ครับ
ดิฉันเข้ามาเมื่อเดือนตุลา
ครับ
นะคะ9ตุลา49เป็นเดือนที่ดิฉันสมัครแล้วมันจะเข้ามาในช่วงระหว่างการแข่งขันแล้ว
ครับ ระหว่างเราแล้วเราก็ระหว่างโกกับเมอร์คิวรีด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วทีเนี้ยดิฉันจะได้ไปแข่งขันก็ไปจูปิเตอร์แล้วค่ะ
อ๋อ
และจูปิเตอร์ทั้งประเทศเขาเอา15คนค่ะอาจารย์
ครับครับ
แต่ด้วยความที่ดิฉันน่ะอยากจะไปต่างประเทศมากๆ
ครับ
เพราะดิฉันเห็นคนอื่นในสายงานของคุณสุรินทร์เขาทำเขาได้ไปกันเกือบทุกคนที่ต้องการค่ะที่เขาทำและดิฉันก็ปรึกษาคุณสุรินทร์แล้ว
ครับ อืม
ดิฉันก็เชื่อมั่นในตัวท่านค่ะว่าท่านก็สามารถที่จะวางแผนให้ดิฉันไปได้
ครับ
นะคะ อาจารย์พงษ์พสุคะดิฉันอยู่จูปิเตอร์
อืม
ดิฉันไม่มีลูกทีมเป็น Mercury แต่มีลูกทีมเป็น
ครับ
Gold Star แค่2คน
ครับ
ดิฉันทำไปณตอนนั้น ถ้าว่าฐานในการในองค์กรในการท่องเที่ยวค่ะไม่แข็งแรงเลยค่ะ
ครับ
แต่หัวใจที่เราต้องการที่จะไปบวกกับดิฉันมีโค้ชที่ดีอะค่ะคอยวางแผนคอยสนับสนุน
อา ครับครับ
จากที่ว่าดิฉันไม่มีฐานทำให้ดิฉัน upline ค่ะ
มาช่วย
ค่ะมาช่วยวางแผน
ทำให้ฐานมันมีความแข็งแรงมากขึ้น
ค่ะ ทำให้ดิฉันได้ถึงอันดับ2ของประเทศฟ้าเงินไปด้วย 50,000 บาทค่ะ
โอ้โหยินดีด้วยนะไปเที่ยวอย่างเดียวไม่พอนะได้
ค่ะ ค่ะ
Pocket Money ไปอีก 50,000 บาท
ค่ะ
ต้องบอกว่าจะสังเกตว่าถ้าเรามองดูองค์กรเนี่ยแม้ว่าเราจะมี
ค่ะ
Gold Star ไม่มากแต่ถ้าเรามีเป้าหมายหรือมีความต้องการเนี่ยโอ้โหมันวางแผนได้
ค่ะ อืม
มีโค้ชที่ดีช่วยได้
ค่ะ
บางคนถอดใจโอ้ย Gold Star เรานิดเดียวยกธงขาวเลยแต่คุณโสภาบอกว่าเรื่องอะไรเราจะมายกธงขาวในเมื่อเวลาการแข่งขันก็มีลมหายใจก็มีโค้ชก็มีก็ต้องลองลุยดู
ค่ะ ค่ะ แต่ที่สำคัญที่สุดมี downline ไปด้วยถึง3คนค่ะ
เนี่ยเราไม่ได้ไปคนเดียวด้วยแต่เรายังสามารถพาทีมงานประสบความสำเร็จไปเที่ยวต่างประเทศกับเราด้วยนะครับ
4คนทั้งดิฉันค่ะ ค่ะ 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 เพราะว่าเราก็ต้องไปหาคนที่มีหัวใจเหมือนกับเราค่ะ
ครับ
แล้วเอามาให้คุณสุรินทร์นะคะ
ครับ
วางแผ
ครับ
นชี้แนะชี้นำว่าเดือนนี้เราจะทำไปยังไงค่ะ
ครับ
นะคะถ้าเราทำแบบนี้แล้วเราจะทำอย่างไรอีกค่ะ
ครับ
วางแผนกันแล้วเราทำงานร่วมกันค่ะตลอดระยะเวลาในการแข่งขันนะคะจะมาให้คุณสุรินทร์ช่วยปรับเปลี่ยนวิธีการตลอดเวลาแล้วก็เชื่อฟังค่ะเชื่อฟัง
ครับ
upline
ครับ
ค่ะในการที่ตัดสินใจของท่าน
ครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยกับคุณโสภากันต่อนะครับว่าชีวิตที่วางแผนและมีเป้าหมายประกอบกับเทคนิคและวิธีการรวมถึงมีการมีโค้ชที่ดีนั้นช่วยให้เธอได้รับความสำเร็จอย่างไรบ้างเราจะมาคุยกันในช่วงหน้านะครับช่วงนี้ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ Giffarine EGCG Max ปรารถนาให้คุณมีสุขภาพที่ดีครับ